วิธีการเอาสปริงออก แป๊บนึงแป๊บนึง เอาเลย หาลูกบล็อกมาตัวหนึ่งเบอร์เบอร์เบอร์ไหนก็ได้ตามที่เรา ประมาณการดูว่ามันต้องสวมลงไป สวมในบนหัวนี้พอดี สวมลงไป แบบนี้ แล้วก็ตีหัวข้างบนเบาๆ เออ แล้ว แล้วปินล็อกแล้วปินล็อก หยิบลง
ตกไปข้างในแล้วลุง แล้วค่อยดูดเอานะลุง
เดี๋ยวค่อยเอาออกก็ได้ลูกเอาตัวนี้แทน ปินล็อกตัวนี้สองตัวมันจะ เด้งออกมา แล้วก็ เอาสปริงออกมาได้ นี่สปริงก็ออกสปริง คู่กัน